เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาดูรถหัวเดี่ยวนะคะรถทำมาหากินปี 2019 ผ่อนเริ่มต้น 6,000 1 ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะเดี๋ยวพาไปดูเลยว่าจะสวยและคุ้มค่าเหมาะกับการเอารถคันนี้ไปทำเงินแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะก้อยนะคะจากมารวยมอเตอร์ค่ะเรารับซื้อขายและเปลี่ยนรถยนต์มือสองทุกชนิดให้ราคาสูงสำหรับวันนี้นะคะใครที่กำลังตามหาหัวเดี่ยวรถทำมาหากินปี 2019 ผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่าบาท 1 ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนอยู่ที่ไหนคุณก็สามารถซื้อรถและดูรถก้อยได้เลยนะคะเดี๋ยวก้อยมาเริ่มที่ด้านหน้ารถคันนี้กันก่อนเลยนะสำหรับไฟหน้าคันนี้บอกเลยว่าเด่นชัดเจนแน่นอนนะคะไฟหน้าค่อนข้างกว้างนะคะคันนี้มีไฟตัดหมอกให้นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านในนะคะคันนี้มาในโทนของกระจังหน้าสีดำตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวนะคะสามารถเอาไปวิ่งเคอรี่ได้แบบสบายๆเลยขอแค่คุณมีเอกสารรายได้ชัดเจนนะคะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าอาชีพค้าขายเกษตรกรก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้นะคะเดี๋ยวก้อยพามาดูนะคะในส่วนของยางนะคะก้อยให้ยางใหม่นะคะ4เส้นนะคะแต่ว่าคันนี้เนี่ยจะให้เป็นในแบบของล้อกระทะนะคะเป็นล้อคู่ตัวของโตโยต้าเลยบอกเลยว่าขับนิ่มเงียบแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนนะคะสำหรับด้านในเดี๋ยวก้อยจะพาไปดูนะคะแล้วก็มีตู้ทึบที่เราแถมไปให้ด้วยนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะจะมาในโทนของสีดำเนาะแล้วก็กระจกเป็นระบบแบบไฟฟ้านะคะไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ 220,000 โลนะคะไมล์แท้ไม่มีการปรับนะมีแอร์แบ็กคู่ฟังก์ชันที่พวงมาลัยคันนี้อาจจะไม่มีเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะคะแต่ว่ามีแอร์แบ็กระบบขับขี่ไว้ safety ของเราค่อนข้างครบเลยนะคะแล้วก็คันนี้จะมาในโทนของเบาะหนังสีดำนะคะดูแลทำความสะอาดรักษาง่ายนะคะภายในสีสันสวยงามนะคะคันนี้ใครที่ชอบนะคะอยากเอาไปขนเงินขนทองวิ่งเคอรี่แบบนี้ได้แบบสบายๆเลยสนใจอย่าลืมทักหรือว่าโทรหาก้อยทันทีเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะนี่สิ่งที่ก้อยอยากจะโชว์นะคะตู้ทึบมูลค่าประมาณ 25,000 บาทนะคะก้อยแถมไปแบบนี้ลูกค้าพร้อมใช้งานทันทีคันนี้ไม่ต้องดาวนะฟรีดาวฟรีจัดฟรีโอนก้อยเน้นย้ำอีกครั้งนะคะแล้วก็คันนี้นะคะสีสันสวยงามไฟเลี้ยวไฟเบรกทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะมีโลโก้ Hilux Revo แบบนี้นะคะท้ายเต็มๆนะคะสนใจนะคะใช้งานยาวๆคันนี้ไม่ควรพลาดเลยทักหาก้อยทันทีเลยค่ะที่มารวยมอเตอร์ของเรานะคะ สำหรับภายในห้องเครื่องนะคะก็ดูแลทำความสะอาดอย่างดีให้กับคุณลูกค้านะคะก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คช่วงล่างเป็นถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะแบตเตอรี่ 3K เปลี่ยนให้ใหม่ทุกคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงทุกอย่างไม่มีการถอดขยับนะคำเตือนโลโก้โตโยต้าทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะแผ่นเพจคานนะคะหมายเลขคาน R กับ L แบบนี้นะคะเป็นหมายเลขคานแท้มาจากโรงงานเลยแผ่นเพจนะคะปี 2019 แท้ลูกค้าก็บอกเลยละว่าคันนี้ก็การันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากและตัดต่อค่ะตรวจพบเจอก็รับซื้อขึ้น 100% เลยเพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจกับก้อยได้เลยนะแล้วอีกอย่างคันนี้ผ่อน 6,000 กว่าบาท 1 ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมทักหรือว่าโทรมาหาก้อยโดยตรงได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจรถรีโวที่ก้อยรีวิวนี้นะคะสามารถติดต่อก็ได้ทางเพจ Facebook YouTube TikTok มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองนะคะหรือว่า LINE มารวยมอเตอร์หรือว่าโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ 092-8649324 ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดีเรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะสวัสดีค่ะ